สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Podcast เสียงจากโลกคริปโต กับผม Tony ที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเรื่องราว ความเป็นมา และปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในโลกคริปโต ก่อนจะเริ่ม ผมอยากย้ำอีกครั้งว่า เนื้อหาที่ทุกท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเล่าในเชิงความรู้และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำด้านการเงิน และไม่มีเจตนาชักชวนให้ลงทุนครับ ในโลกของคริปโต หลายคนอาจคุ้นเคยกับชื่อของกระดานซื้อขายระดับโลกอย่าง Binance Coinbase หรือ Kraken แต่สำหรับคนไทยแล้ว มีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ถือว่าเป็นด่านแรกที่ทำให้ผู้คนจำนวนมาก ได้ก้าวเข้าสู่โลกคริปโตได้ง่ายขึ้น และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของวงการคริปโตในประเทศไทย แพลตฟอร์มที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ Bitkub กระดานซื้อขายคริปโตที่ก่อตั้งขึ้นโดยคนไทย และสามารถเติบโตจนกลายเป็นผู้บริการที่ครองส่วนแบ่งตลาดใหญ่ที่สุดในประเทศ Bitkub ไม่เพียงแต่ทำให้คนไทยสามารถซื้อขายคริปโตเป็นเงินบาทได้โดยตรง แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตื่นตัวเกี่ยวกับโลกคริปโตให้กับสังคมไทย จนคำว่า Bitkub กลายเป็นคำที่หลายคนคุ้นหู แม้จะไม่เคยซื้อขายคริปโตเลยก็ตาม และในวันนี้เราจะไปเจาะลึกกันว่า Bitkub มีจุดเริ่มต้นอย่างไร อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันเติบโตอย่างรวดเร็ว และในขณะเดียวกัน มันต้องเผชิญความท้าทายอะไรบ้างบนเส้นทางนี้
จุดกำเนิดของ Bitkub หากย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด นั่นคือช่วงเวลาที่กระแสคริปโตเริ่มเข้าสู่สังคมไทยอย่างจริงจัง หลังจากราคาของ Bitcoin พุ่งขึ้นทำสถิติใหม่ และได้รับความสนใจจากสื่อหลัก แต่ปัญหาหนึ่งที่นักลงทุนไทยเผชิญในตอนนั้นก็คือ การเข้าถึงตลาดคริปโตยังเป็นเรื่องซับซ้อน ผู้ที่อยากซื้อขายคริปโตจำเป็นต้องเปิดบัญชีกับแพลตฟอร์มต่างประเทศ เช่น Binance Coinbase หรือ Bitfinex ซึ่งไม่เพียงแต่มีขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ยุ่งยาก แต่ยังต้องโอนเงินข้ามประเทศ และรับความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยที่หลายคนยังไม่มั่นใจ ในบริบทนั้นเอง กลุ่มผู้ประกอบการชาวไทยที่มองเห็นโอกาส และความต้องการของตลาด จึงได้ก่อตั้ง Bitkub Online Co Ltd ขึ้นในปี สองพันสิบแปด ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้การซื้อขายคริปโตสำหรับคนไทยเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย และเข้าถึงได้จริง แนวคิดของ Bitkub คือการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นมิตรกับคนไทย ตั้งแต่ระบบภาษาไทยเต็มรูปแบบ การผูกบัญชีธนาคารไทยเพื่อโอนเงินบาทเข้าออกได้ทันที ไปจนถึงโครงสร้างค่าธรรมเนียมที่โปร่งใส และเหมาะสมกับผู้ใช้งานรายย่อย ไม่เพียงเท่านั้น Bitkub ยังเป็นหนึ่งใน Exchange แรก ๆ ที่ยื่นขอใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ จากสำนักงานคณะกรรมการการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต ซึ่งถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของแพลตฟอร์มคริปโตในประเทศไทย ให้ถูกกฎหมายและน่าเชื่อถือ จุดเริ่มต้นนี้เองทำให้ Bitkub ไม่ได้เป็นเพียงกระดานซื้อขายคริปโตธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มที่วางรากฐาน วงการคริปโตไทย และเปิดโอกาสให้คนไทยจำนวนมาก ก้าวเข้าสู่โลกการเงินดิจิทัลได้ง่ายขึ้น
จุดเด่นและการเติบโต สิ่งที่ทำให้ Bitkub ก้าวขึ้นมาเป็นกระดานซื้อขายคริปโตเบอร์หนึ่งของไทย ไม่ได้มาจากการเป็นผู้บุกเบิกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากจุดเด่นหลายประการที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานชาวไทยโดยตรง หนึ่ง ซื้อขายคริปโตด้วยเงินบาทโดยตรง ก่อนหน้านี้ผู้ลงทุนไทยที่ต้องการซื้อคริปโต มักต้องโอนเงินออกนอกประเทศ ใช้สกุลเงินดอลลาร์ หรือพึ่งพา Exchange ต่างชาติ ซึ่งไม่สะดวกและมีความเสี่ยงสูง Bitkub เข้ามาแก้ปัญหานี้ โดยการเปิดให้ซื้อขายคริปโตโดยใช้เงินบาทได้ทันที ผ่านระบบธนาคารไทยที่ทุกคนคุ้นเคยทำให้การเข้าถึงคริปโตง่ายขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้น สอง. Bitkub Coin และ Ecosystem ในเวลาต่อมา Bitkub ยังได้สร้างเหรียญดิจิทัลของตัวเอง ที่ชื่อว่า Bitkub Coin หรือ KUB ซึ่งกลายเป็น Utility Token สำหรับระบบนิเวศของแพลตฟอร์ม ตัวอย่างการใช้งานเช่น ใช้เพื่อลดค่าธรรมเนียมการเทรด ใช้เชื่อมโยงกับบริการต่างๆ ในเครือ Bitkub เช่นการโอน การชำระค่าบริการ และกิจกรรมทางการเงินดิจิทัลอื่น ๆ มีการต่อยอดให้ KUB กลายเป็นหัวใจของ Ecosystem ที่ Bitkub พยายามสร้างขึ้น การมีโทเค็นของตัวเอง ช่วยให้ Bitkub ไม่ได้เพียงแค่ Exchange แต่พัฒนาไปสู่การเป็น Crypto Ecosystem ที่มีครบวงจรยิ่งขึ้น สาม. ช่วงเวลาการเติบโตสูงสุด ความนิยมของ Bitkub พุ่งทะยานอย่างแท้จริงในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคที่ตลาดคริปโตทั่วโลกกำลังบูม ราคาของ Bitcoin และ Altcoin หลายตัวทำจุดสูงสุดใหม่ และนักลงทุนหน้าใหม่หลั่งไหลเข้ามาในตลาด สำหรับประเทศไทย Bitkub คือชื่อแรก ๆ ที่คนส่วนใหญ่ได้ยินเมื่อพูดถึงคริปโต ไม่เพียงแต่ในกลุ่มนักลงทุนเท่านั้น แต่ยังถูกพูดถึงในสื่อหลัก รายการทีวี และข่าวเศรษฐกิจทำให้ Bitkub กลายเป็นเหมือนแบรนด์ที่แทบจะเป็นคำพ้องกับคำว่าคริปโตในสายตาคนไทย ในช่วงนั้น ปริมาณการซื้อขายบน Bitkub เพิ่มขึ้นมหาศาล ถึงขนาดที่บางครั้ง ระบบไม่สามารถรองรับได้ทัน ซึ่งแม้จะเป็นปัญหาที่ท้าทาย แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมที่ Bitkub ได้รับในฐานะแพลตฟอร์มหลักของประเทศ สี่. การสร้างภาพลักษณ์ Bitkub ไม่ได้หยุดที่การเป็น Exchange แต่ยังพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็น ศูนย์กลางการศึกษา และการสร้างความรู้คริปโต ผ่านการจัดสัมมนา อีเวนต์ และการให้ข้อมูลในเชิงความรู้ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในสังคมไทย ทั้งหมดนี้ทำให้ Bitkub ไม่ได้เพียงแต่เป็นกระดานซื้อขาย แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคคริปโตในประเทศไทย ที่คนทั่วไปเริ่มรู้จักและพูดถึงอย่างกว้างขวาง
ความท้าทายและเสียงวิจารณ์ แม้ว่า Bitkub จะกลายเป็นแพลตฟอร์มคริปโตที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย แต่การเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็พาเอาความท้าทายและเสียงวิจารณ์มากมายตามมาด้วย หนึ่ง. ปัญหาระบบล่มและการรองรับผู้ใช้งาน ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กระแสคริปโตพุ่งแรง ปริมาณการซื้อขายใน Bitkub พุ่งสูงขึ้นมหาศาลจนหลายครั้ง ระบบไม่สามารถรองรับผู้ใช้งานได้ทัน ผู้ใช้งานจำนวนมาก เจอปัญหาเข้าสู่ระบบไม่ได้ ซื้อขายไม่ทัน หรือเกิดความล่าช้าในการโอนเงิน สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจ และทำให้ Bitkub ถูกวิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์ แม้ปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับ Exchange ใหญ่ ๆ ทั่วโลกเช่นกัน แต่สำหรับ Bitkub ซึ่งเป็น Exchange ที่มีคนไทยพึ่งพามากที่สุด เหตุการณ์ดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วต้องมาพร้อมกับการพัฒนาระบบให้รองรับได้จริง สอง. การแข่งขันจาก Exchange ระดับโลก อีกหนึ่งความท้าทายคือการแข่งขันกับแพลตฟอร์มต่างประเทศ เช่น Binance Bybit หรือ Coinbase ที่มีสภาพคล่องสูงกว่า มีคู่เหรียญให้เทรดมากกว่า และบางครั้งค่าธรรมเนียมยังถูกกว่า แม้คนไทยจำนวนมากจะเลือกใช้ Bitkub เพราะความสะดวกในการเชื่อมต่อกับธนาคารไทย แต่ก็มีผู้ใช้งานไม่น้อยที่หันไปใช้ Exchange ต่างชาติสำหรับการลงทุนที่ซับซ้อนมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้ Bitkub ต้องหาทางสร้างความแตกต่างและจุดแข็งของตัวเอง เช่น การบริการที่เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบ การสนับสนุนลูกค้าในประเทศ และการสร้าง Ecosystem ของตัวเอง สาม. การกำกับดูแลและแรงกดดันจากภาครัฐ ในฐานะ Exchange ที่ถูกกฎหมาย และได้รับการรับรองจากสำนักงานกลต Bitkub จึงต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวด ซึ่งหมายความว่าทุกการดำเนินงานต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แรงกดดันนี้ทำให้ Bitkub ต้องลงทุนอย่างมากในการพัฒนาระบบ เค วาย ซี การตรวจสอบธุรกรรม เอ เอ็ม แอล Anti Money Laundering และมาตรการด้านความปลอดภัย การกำกับดูแลที่เข้มข้น แม้จะสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ก็เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตในเชิงความเร็ว สี่. ความเชื่อมั่นและชื่อเสียง
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือความเชื่อมั่น แม้ว่า Bitkub จะเป็นผู้เล่นรายใหญ่ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอเสียงวิจารณ์จากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น ระบบล่ม หรือข้อถกเถียงในแง่การบริหารจัดการ ความท้าทายของ Bitkub จึงไม่ใช่แค่การเติบโต แต่คือการรักษาภาพลักษณ์ในฐานะ Exchange ที่ผู้ใช้งานสามารถไว้วางใจได้ในระยะยาว กล่าวโดยสรุป ความท้าทายของ Bitkub สะท้อนให้เห็นว่า การจะเป็นแพลตฟอร์มหลักไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเติบโตเพียงอย่างเดียว แต่ต้องรักษามาตรฐาน ความปลอดภัย และความเชื่อมั่นไปพร้อมกัน
บทบาทของ Bitkub ต่อวงการคริปโตไทย แม้ว่า Bitkub จะต้องเผชิญกับความท้าทายและแรงกดดันหลายด้าน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Bitkub มีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการผลักดันให้คริปโตกลายเป็นกระแสหลักในประเทศไทย เปิดประตูให้คนไทยเข้าสู่โลกคริปโต ตอนการมาของ Bitkub การลงทุนในคริปโตสำหรับคนไทยยังเต็มไปด้วยอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภาษา การโอนเงินข้ามประเทศ หรือความยุ่งยากด้านกฎเกณฑ์ แต่ Bitkub เข้ามาช่วยทำให้กระบวนการทั้งหมดง่าย และเป็นมิตรกับผู้ใช้คนไทยมากขึ้น การที่สามารถซื้อขายคริปโตเป็นเงินบาทได้โดยตรง ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนทั่วไป ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการลงทุนในต่างประเทศ กล้าที่จะก้าวเข้าสู่ตลาดคริปโต ส่งเสริมการศึกษาและสร้างความเข้าใจ นอกจากการเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย Bitkub ยังพยายามสร้างบทบาทในฐานะผู้เผยแพร่ความรู้ให้กับสังคม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดสัมมนาออนไลน์และออฟไลน์เกี่ยวกับคริปโตและ Blockchain เวิร์กช็อปสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากทำความเข้าใจพื้นฐาน คอนเทนต์เชิงความรู้บนเว็บไซต์ และโซเชียลมีเดีย เพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ช่วยลดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคริปโต และสร้างความตระหนักว่าคริปโตไม่ใช่เพียงแค่การเก็งกำไร แต่ยังมีมิติด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สำคัญต่ออนาคต การสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem Bitkub ยังพยายามสร้างระบบการเงินดิจิทัลของตัวเอง เช่น Bitkub Wallet ที่ให้ผู้ใช้งานเก็บและโอนเหรียญได้สะดวก Bitkub Chain และ Bitkub Coin หรือ KUB ที่ขยายขอบเขตไปมากกว่าการเป็น Exchange และการร่วมมือกับภาคธุรกิจไทยบางส่วน เพื่อทดลองนำคริปโตและ Blockchain มาใช้จริงในเชิงพาณิชย์ การสร้างความชอบธรรมให้คริปโตในสายตาสังคม อีกหนึ่งบทบาทสำคัญคือ การที่ Bitkub ได้รับใบอนุญาต และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตทำให้คริปโตได้รับความชอบธรรมในประเทศไทยมากขึ้น เมื่อมีแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายและน่าเชื่อถือ คนทั่วไปจึงเริ่มมองว่าคริปโตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า Bitkub ไม่ได้เป็นเพียงแพลตฟอร์มซื้อขาย แต่คือแรงผลักดันหลักที่ทำให้คนไทย รู้จัก เข้าถึง และเข้าใจโลกคริปโตมากขึ้น
ส่งเสริมการศึกษาและสร้างความเข้าใจ นอกจากการเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย Bitkub ยังพยายามสร้างบทบาทในฐานะผู้เผยแพร่ความรู้ให้กับสังคม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดสัมมนาออนไลน์และออฟไลน์เกี่ยวกับคริปโตและ Blockchain เวิร์กช็อปสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากทำความเข้าใจพื้นฐาน คอนเทนต์เชิงความรู้บนเว็บไซต์และโซเชียลมีเดีย เพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ช่วยลดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคริปโต และสร้างความตระหนักว่าคริปโตไม่ใช่เพียงแค่การเก็งกำไร แต่ยังมีมิติด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สำคัญต่ออนาคต การสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem Bitkub ยังพยายามสร้างระบบนิเวศทางการเงินดิจิทัลของตัวเองเช่น Bitkub Wallet ที่ให้ผู้ใช้งานเก็บและโอนเหรียญได้สะดวก Bitkub Chain และ Bitkub Coin หรือ KUB ที่ขยายขอบเขตมากกว่าการเป็น Exchange การร่วมมือกับภาค Business ไทยบางส่วน เพื่อทดลองเอาคริปโตและ Blockchain มาใช้จริงในเชิงพาณิชย์ สร้างความชอบธรรมให้คริปโตในสายตาสังคม อีกหนึ่งบทบาทสำคัญ คือการที่ Bitkub ได้รับใบอนุญาต และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต ทำให้คริปโตได้รับความชอบธรรมในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น เมื่อมีแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายและน่าเชื่อถือ คนทั่วไปจึงเริ่มมองว่าคริปโตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า Bitkub ไม่ได้เป็นเพียงแค่แพลตฟอร์มซื้อขาย แต่คือแรงผลักดันหลักที่ทำให้คนไทยรู้จัก เข้าถึงและเข้าใจโลกคริปโตมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Bitkub กระดานซื้อขายคริปโต ที่ถือกำเนิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้ประกอบการชาวไทยในปี สองพันสิบแปด และสามารถเติบโตจนกลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในประเทศไทย Bitkub ไม่เพียงแค่ทำให้คนไทยสามารถซื้อขายคริปโตด้วยเงินบาทได้โดยตรง แต่ยังช่วยสร้างความเข้าใจและการยอมรับในสังคม ผ่านกิจกรรมด้านการศึกษา การสร้างระบบนิเวศของตัวเอง และการเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต สิ่งเหล่านี้ทำให้ Bitkub ก้าวข้ามจากการเป็น Exchange ธรรมดา ไปสู่การเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตของวงการคริปโตไทย แต่ในอีกด้านหนึ่ง เรื่องราวของ Bitkub ก็สะท้อนบทเรียนสำคัญว่า การเติบโตอย่างรวดเร็วต้องมาพร้อมกับการรักษามาตรฐาน ความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ เพราะการเป็นแพลตฟอร์มหลักไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้ หรือมูลค่าการซื้อขายเพียงอย่างเดียว แต่ต้องยืนระยะได้ในระยะยาว และสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานได้เสมอ ผมอยากย้ำอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาที่เล่ามาทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเล่าเชิงความรู้และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำด้านการเงิน และไม่มีการชักชวนให้ลงทุนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Podcast เสียงจากโลกคริปโต อี พี ที่ สิบสาม Bitkub กระดานคริปโตของคนไทย อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่อง Crypto To The Moon เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Tony และเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เราจะพาไปสำรวจทั้งเรื่องราวของเหรียญ เทคโนโลยี และปรากฏการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกคริปโตไปพร้อมกันครับ